หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมฟิลในช่อง VALORSKINS หากผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากโปรโมทหรือว่าอยากสนับสนุนให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อไป สามารถติดต่อได้ทางอีเมลบนหน้าจอได้เลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ skin แรกที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือ Prelude to Chaos ครับผม skin ยิงดีที่สุดเป็นอันดับ สาม ของเราในคลิปนี้เลยนะครับ ตัวนี้ขึ้นชื่อว่าเป็น skin ที่เทพเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ มีคนหลายคนนี่การันตีมาแล้วว่ายิงดีจริงๆสำหรับ skin หม้อชาบูตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะอยู่ใน tier Exclusive Edition ห้าเหลี่ยมสีทองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วี พี มี สี่ สีอัพได้ สี่ ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงในเกมกันว่ามันจะมีความรู้สึกหรือว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับอ่ะเรามาอยู่กับ skin Prelude to Chaos นะครับผม skin ยิงดีเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีเรื่องของสีสันที่มันจัดจ้านแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่แบบดึงดูดสายตานิดนึงนะนิดนึงนิดเดียวจริงๆนะครับอ่ะถ้าใครอยากรู้เรื่องของโค้ดเป้านะครับโค้ดเป้าของ Prelude to Chaos ที่ผมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง ครับทุกคนไปหรือว่า footage ถัดไปนะก็จะเป็น หนึ่งสี่สองสองอ่ะประมาณนี้นะสำหรับโค้ดเป้านะครับ ตัวนี้การควักขึ้นมานะครับก็จะยังเหมือนเดิมอยู่แต่ว่ามีเรื่องของเอฟเฟกต์ที่มันเพิ่มเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่การกดโชว์จะเป็นการกดโชว์แบบใหม่นะครับ skin หม้อชาบูอะไรที่หลายๆคนเรียกกันนะครับ สังเกตได้ว่าตัวนี้จะเป็น skin ที่หน้าปืนตัดนะครับหน้าปืนตัดก็คือมันจะไม่มีลำกล้องที่ชัดเจนนะยกตัวอย่างเช่นสมมุติอ่าถ้าผมถือ Grid Pop Phantom ใช่ไหมมันจะมีปากกระบอกปืนอะชัดเจนเห็นปะเนี่ยแต่ถ้าเป็น Prelude มันจะไม่มีปากกระบอกปืนที่ชัดเจนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้มันเลยทำให้แบบยิงดีอะด้วยฐานตัวปืนที่มันกว้างด้วยเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราลองมายิงกันนะครับว่าเสียงของเขาจะเป็นยังไงแล้วก็แอนิเมชันการเปลี่ยนกระสุนจะเป็นยังไงบ้างครับ แอนิเมชัน ดู <laughs> ดิ ยัดเข้าไป skin หม้อ <laughs> นะครับเส้นกระสุนของเขาเนี่ยมันจะเล็กมากๆแล้วก็เป็นเส้นที่แบบว่ารู้สึกตรงกว่าปกตินะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่านักแข่งใช้คนธรรมดาก็ใช้เยอะนะครับรวมถึงตัวผมก็ชอบใช้เหมือนกันนะเพราะว่ามันยิงดีมากๆนะคือแบบเคาะมันอ่ะเออนะเป็น skin ที่แบบรู้สึกถึงแรงถีบน้อยอ่ะเคาะมันแล้วก็เสียงแบบสะใจมากเวลาที่ฆ่าได้หรือว่าเวลาที่ยิงนะครับ แถบแม่นๆเลยจริงนี่แบบไม่ได้เล่นมา สองสาม วันนะ เห็นปะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Prelude to Chaos ครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคะแนนกันเออลืมไปเลยว่า scope ของเขาเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงที่แบบว่าแปลกๆหน่อยนะแต่ว่ามันก็เป็นสี่เหลี่ยมมาแหละประมาณนี้นะครับถ้าเราหันปืนไปซ้ายนะครับไฟฟ้าภายในปืนก็จะเปลี่ยนสีไปทางขวาก็จะเปลี่ยนสีไปอันนี้จะเป็นเฉพาะบางสีเท่านั้นนะครับบางสีก็จะไม่เป็นเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคะแนนกันครับและนี่ก็คือส่วนของคะแนน Prelude to Chaos นะครับผมไหนใครเป็นแฟน skin ตัวนี้บ้างลองบอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดู skin ถัดไปกันครับคุณผู้ชม skin ถัดมานั่นก็คือคุโรนามินะครับผม skin ธีมนินจาที่เพิ่งออกตลาดไปไม่นานนี้นะครับแต่ว่าเขาก็สร้างแรงกระเพื่อมหรือว่ามีจุดเด่นหลายๆจุดนะที่ทำให้คนเนี่ยติดอกติดใจกันนักหนารวมถึงผมด้วยนะเพราะว่ายิงดีจริง skin นี้นะครับอยู่ใน tier Exclusive Edition ห้าเหลี่ยมสีทองนะครับผมราคาจะเพิ่มขึ้นมา สองร้อย วี พี เป็น สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า วี พี เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าแอนิเมชันของเขาเนี่ยจะเยอะกว่าห้าเหลี่ยมปกตินะครับแล้วก็แอนิเมชันสังหารเนี่ยก็จะอลังการมากๆเลยทีเดียวนะครับมีสีสีอัพได้สี่ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารนะครับแต่ละสีก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูสีดำในเกมกันจริงๆว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับแล้วครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องฝึกซ้อมกันแล้วกับคุโรนามิ Vandal นั่นเองนะครับสังเกตได้ว่าตัวปืนเนี่ยจะมีความอลังการและก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมมานี่คือท่าควักของเขานะครับนี่จะใช้เป็นพลังจิตนะฮะจะไม่เหมือนกับ skin Vandal ทั่วๆไปที่เขาจะมีการควักที่เหมือนเดิมอยู่นะครับอย่างเช่นตัวของ Primordium นั่นเองเนาะอ่ะ นี่กดโชว์นะครับก็จะมีแอนิเมชันประมาณนี้เลยนะครับดู scope กันบ้าง scope ของเขานะครับจะเป็นรูปทรงประหลาดๆหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการเล่นของเรานะครับลองไปเล่นมาละแล้วก็เป็น skin หลักของผมด้วยนะครับประมาณนี้เลยเนาะ นะเปลี่ยนแม็ก เท่จัดนะครับเป็น skin ที่แอนิเมชันนี่เกินหน้าเกินตารุ่นพี่ไปมากเลยนะครับสมกับราคา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า วี พี นั่นเองเดี๋ยวเราฟังเสียงกันแบบเต็มๆครับ ด้วยความที่ดีไซน์ของมันก็คือใบดาบแหละแล้วก็เป็นตัวดาบนะครับมันก็เลยมีเสียงการยิงคล้ายๆกับการตีดาบนั่นเอง เส้นกระสุนเขาจะชัดตรงปลายนะครับเห็นปะ เรียกว่าการบังสายตาหรือว่าการดึงสายตาเนี่ยเท่ากับศูนย์เลยนะครับแล้วก็เส้นกระสุนเนี่ยทำให้ยิงได้ดีทั้งการเคาะและการสเปรย์ด้วยนะครับเพราะนี้ยิงดีกว่า Primordium แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมกล้าการันตีเลยตามราคาของเขาแหละจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีผลต่อ stat ปืนหรอกแต่ว่าความรู้สึกของเราอ่ะมันยิงดีจริงๆนะครับตัวนี้ก็เป็น skin หลักของผมอยู่นะครับผมสำหรับตัวของคุโรนามินั่นเองตัวนี้จริงๆอยากให้ซื้อไว้ติด ไอ ดี นะครับเป็น skin ที่ดีมากๆเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคะแนนกันครับและนี่ก็คือส่วนของคะแนนคุโรนามินั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยใครเป็นแฟนคุโรนามิเนี่ยลองบอกผมใต้คอมเมนต์หน่อยว่ายิงดีหรือเปล่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ skin คุโรนามิ Vandal ครับเดี๋ยวเราไปดู skin สุดท้ายของคลิปนี้กันครับว่าจะเป็น skin อะไร และ skin ที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับนั่นก็คือตัวของ Alexi Vandal นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็น skin top one ของผมเลยนะครับยิงดีที่สุดในเกมแล้วก็เคาะมันยิงสเปรย์สนุกนะครับแล้วเอฟเฟกต์เนี่ยบอกเลยว่าอลังการด้วยนะครับตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วี พี นะครับมีสีสีอัพได้สี่ขั้นมีแอนิเมชันการสังหารแต่ละสีเนี่ยจี๊ดจ๊าดโดนใจแน่ๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสีดำก็ดำแบบดำสนิทเลยสีขาวก็ขาวแบบโหออร่าเหลือเกินนะครับลองไปใช้กันได้สำหรับ skin Alexi นะครับตัวนี้เนี่ยการเคาะของเขาจะเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องฝึกซ้อมกันว่าตัวนี้จะมีความรู้สึกหรือว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับนะครับทุกคนเรามาอยู่กับ skin ที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งตลอดกาลสำหรับผมนะครับกับตัวของ Alexi นั่นเองถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยผมจะบอกว่ามันใช้ยากใช้เย็นขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ทุกวันเนี่ยกลายเป็น skin หลักของผมไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีขาวหรือสีม่วงนี้เองก็ตามนะครับโดยการที่ผมจะมา preview เนี่ยผมจะเอาสีม่วงมานะครับให้ทุกคนเห็นสีที่มันแตกต่างบ้างเนาะเพราะว่าเราใช้สีดำกับสีขาวค่อนข้างเยอะแล้วนะครับการควักขึ้นมานะครับก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการเล็งของเราแต่อย่างใดนะครับนี่การกดโชว์ ประมาณนี้เลยนะครับเรื่องของ scope เนี่ยจะเป็นส่วนที่สมมากนะครับแล้วก็ใช้ยิงได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ อ่ะสำหรับใครที่ถามเป้าหนึ่งสี่สองสองนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วอันนี้บอกใหม่หนึ่งสี่สองสองนะครับสำหรับเป้านะโค้ดสีขาวนั่นเองนะครับ F หมดเลยนะครับ นี่ก็คือการเปลี่ยนแม็กของเจ้าตัว Alexi นั่นเองครับ เห็นปะมันจะไม่ได้มีผลต่อการเล็งของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันตอนควักตอนยิงหรือว่าตอนไหนก็ตามนะครับถึงแม้สีของเขาเนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดมากเลยนะแต่ว่ามันไม่มีผลไปต่อการเล็งหรือว่าการยิงของเรานะครับยกเว้นเรื่องของเส้นกระสุนนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเส้นกระสุนเนี่ย ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยเห็นปะ มันจะเส้นเล็กนะครับสีดำเนี่ยก็จะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่สีครีมเนี่ยก็จะโอเคเห็นชัดหน่อยแล้วก็ยิงได้ดีพอสมควรแต่ไม่ค่อยมีคนใช้นะครับส่วนเรื่องของสีขาวเนี่ยคือแบบว่าโอ้โหเส้นใหญ่สุดเลยชัดสุดเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะเอาให้ทุกคนดูนะครับแต่ว่าเรื่องของเส้นกระสุนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีผลต่อการยิงสักเท่าไหร่ในส่วนใหญ่นะครับทั้งการสเปรย์และการเคาะเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับ skin ตัวนี้นะมันจะเป็นหน้าปืนตัดแล้วนะครับเห็นปะมันจะไม่ได้มีแบบกระบอกยืดออกไปเหมือนคุโรนามินะครับแล้วก็จะทำให้ตัวปืนเนี่ยรู้สึกเล็กกว่าเดิมนะครับแล้วก็ควบคุมง่ายกว่าเดิมนั่นเองเนาะ นี่ บอกเลยว่าตัวเนี้ยโอ้ใครใช้ก็ต้องบอกว่าดี <laughs> จริง นะครับสำหรับตัวของ Alexi นี่เองครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสีขาวครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือสีขาวของ Alexi นั่นเองนะครับเห็นว่ามันจะเป็นสีขาวแบบสอง สองสีอะเออ skin มันจะเป็นประมาณนี้แหละสองสีนะครับสีดำก็ดำแดงสีขาวก็ขาวดำแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์ที่แบบตึงพอสมควรนะสำหรับ skin นี้นะครับแต่เรื่องของเส้นกระสุนเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันจะจริงไหมกับเส้นกระสุนที่หนาที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้สำหรับ skin ตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปที่มืดๆหน่อย โอ้โหหนากว่านี้ก็ไม้หน้าสามแล้วกูว่านะจริงๆดูดิโอ้โหโคตรหนา <laughs> ซึ่งเส้นกระสุนของตัวเนี้ยผมบอกได้เลยถ้าใครติดสายสเปรย์นะสีขาวตอบโจทย์คุณแต่ถ้าใครที่แบบว่าเล่นแบบหลุดโฟกัสง่ายๆเลยเนี่ยไม่ควรใช้นะสีขาวนะเส้นกระสุนนี่โอ้โหเท่าบ้านเท่าเมืองจริงๆนะครับใหญ่มากๆเลย เนี่ยเห็นปะ โอ้โหใหญ่มากนะครับอ่ะยังไงก็ลองไปใช้กันดูได้สำหรับ skin อันดับที่หนึ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำนั่นคือ Alexi ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของคะแนนกันครับและนี่ก็คือส่วนของคะแนน Alexi Vandal นั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเพียงเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยผมอวยสุดๆเลยเพราะว่ามันยิงดีจริงๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผมฟิลในช่อง VALORSKINS หากผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากโปรโมทหรือว่าอยากสนับสนุนให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปสามารถติดต่อได้ทางอีเมลบนหน้าจอได้เลยนะครับต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ